กัน6คันด้วยกันไม่ว่าจะเป็นณัฐวุฒิวรวิทย์วัชระอ้ำณัฐวุฒิและธวัชชัยครับ นาเกตตาผ่านแล้วทุกคันพร้อมแล้วครับเสียงกระหึ่มขึ้นแล้วครับ ไปแล้วออกเลย
โอ้โหนะในรุ่นนี้ผมยกให้วรวิทย์ทองบ่อกันด้วยตรงรุ่นตรงเกตกันตอนนี้มิกหนองใสขึ้นก่อนตามด้วย BMY บ้านเบ้ยาย่าอู้หวายเฉียวโว้ยเฉียวโว้ย
ก็รู้
ยังมามิกยังมา ใครไม่ได้ใส่รองเท้าแอร์พายก็ได้นะเราจะดูริบบิ้นที่ข้อมือเนี่ยอย่างมิกเนี่ยใส่กาเด้ก็ให้เย็ดเท่ เอากันก็แล้วครับโอ้อันดับ โ
อ้ยวรวิทย์วันนี้ออกตัวไม่ดีนะ
ไม่ใช่ด้วยที่สองไม่ใช่วรวิทย์วรแวบด้วย
นี่ อยู่สุดท้ายเลย
เราก็ต้องไปดูครับอันดับที่สองนี่เขาเป็นใครเอ่ยเดี๋ยวต้องดูทรงอย่างกับอ้ำธนาวุฒิเลยถ้าอ้ำธนาวุฒิก็ทีมงานไกลเล่กับเพ เอาแล้วมิกกับอ้ำอ้ำกับมิกมิกกับอ้ำอ้ำกับมิกที่สามวุฒิชัยวิรัตพัฒน์ที่สี่วัชระชนะมูลที่ห้าณัฐวุฒิสุขสวัสดิ์ที่หกปื้มครับปื้มแล้วก็ปื้มครับปื้มจันเขมด้วย
แม่ณัฐวุฒิวันนี้เอา125 ซีซีของเสี่ยโอเสี่ยเอ็มลงกันด้วย
ใจมันใหญ่
ใช่ใครล่ะเนี่ย
เขาต้องรอเกรดเอ
รอเกรดเออย่างเดียว
เกรดเอ ทุ่มหนึ่งเกียร์รัดโค้งมาอย่างเกียร์รัดโค้งมาอย่างทุ่ม ยังเหรอ ไปกันแล้วครับ142เดี๋ยวไตเหี่ยวก็ต้องไปดูว่ามีริบแบนไหมอ้าวทำดีก็รับโฮช็อตกันไปโอ้ทำได้ดีครับมิกหนองไทรครับนี่ทีมงานช่างลุกใส่ก้นคอนอบตสมโภชทัศนมนเทียนพลังน้ำเป็นกันด้วยงานประเพณีวันออกพรรษาปีนี้เราจะจัดกันในวันที่ 17 ตุลาคมมาฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งรายการหนึ่งงานครับผู้ชมครับ
วรวิทย์นั้นบวกแล้วครับวรวิทย์บวกแล้วหลังจากที่ออกอันดับสุดท้ายไม่เคยออกแบบนี้มาก่อนบวกเข้าไปรอบที่3บวกใหญ่แล้วนะครับอยู่หลังไม่ได้ครับแม่ยาย่าว่าไปแบบนั้นเลยทีเดียวนี่ละการแข่งขันในรุ่นของ VIP สูตรมือใหม่สูตรมือใหม่อันนี้เป็นสูตรมือใหม่นะครับ
แหมมาสนามนี้วัชระชนะมูลลูกชายตะแหลมนรงชนะมูลพอมันเริ่มใส่ชุดแดงๆมันมาใส่ชุดน้ำเงินแลตัวมันเล็กลงไปน้อยนึง
อ๋อมันเป็นที่ชุดหรือตัวมันเนี่ย
ใช่พอใส่ชุดแสงสว่างกันตัวใหญ่เหลือเกินนะ
โอ้โหอันดับที่หนึ่งนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วอยู่ไม่ได้แล้วกดกันเต็มๆเลยทีเดียว
เอาละที่สองอันธนาวุฒิที่สามวัชระที่สี่วรวิทย์อ้าวแป๊บเดียววรวิทย์แซงผ่านวุฒิชัยวิรัตพันธ์ขึ้นไปแล้ว
โอ้โห เวลาถึงทางตรงลายไซเคิลมันกดกันหมดเกียร์เลยทีเดียวไม่ยอมใครกันละ
โอ้โห นี่ขนาดเพิ่งจะ10 โมงเช้านะเนี่ยผู้ชมนี่เริ่มเต็มสนามกันแล้ว
ครับ
รอกันอ้าววรวิทย์ขึ้นไปที่สามแซงวัชระแล้ว
ไปแล้วเพราะว่าออกไม่ดีครับบวกแหลกเลยครับ
อ้ำธนาวุฒิ จะเอาอยู่ไม่อยู่เอาอยู่ไม่อยู่
อยู่ไม่อยู่ก็ดูเอาเองก็แล้วกันวรวิทย์บวกแล้วนะครับมาทีมงานแม่ยาย่านี่โอ้โหสุดยอดจริงๆขึ้นแล้วขึ้นไหวไหมครับจะรอดไหม
โอ้โหยังปิดอยู่เจ้ามิกหนองใจบอกโอ้โหเพื่อนน้ำหมาฮ่าโดนที่โค้งนี้ไม่ได้ตัดในกลับมา โอ้โหดอกนี้จุกๆเลยครับชนสันถึงสีกันทั้งคู่เลยครับ
โอ้โหใส่กันเต็มนัทวุฒิ125 ซีซีเสี่ยโอแบบนี้อยู่ไม่ได้แล้วต้องเล่น250แล้วนะเสี่ยโอเสี่ยเอ็ม
อ้ามหันไปบอกกับเจ้ามิกตะโกนไปว่าไอ้มิกไว้กูไม่ไหวแล้วปล่อยแล้วไอ้มิกมึงหาทางเอาตัวรอดเองก็แล้วกันกูไม่ไหวแล้ว
แล้วเหลือกี่รอบสนามแล้วไม่รู้อันดับที่หนึ่งก็ห่างเหมือนกันนะห่างเหมือนกันไม่กลัวครับอันดับที่หนึ่งก็ไม่กลัวเหมือนกันครับ
ขอบคุณ FC ด้วยเบาหวานขึ้นแน่นอนวันนี้
เจ้าแม็กซ์เหรอ
โอ้โหเอาแล้วมิกหนองทรายควางเหลียวหลังไปบอก เสีย มัน50 ปีก่อนถึงจะถึงรถเด็ก ปล่อยให้